ย้อนเหตุการณ์ อิงดาวดุจดาริกา นางเอกหมอลำชื่อดังคณะเสียงวิหคจมสระน้ำเสียชีวิต เหล่าแฟนคลับยังช็อกกับเรื่องดังกล่าว เหล่าคนสนิทและแฟนคลับยังคงช็อกกับข่าวการจากไปอย่างกระทันหันของ อิงดาวดุจดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหค ซึ่งทางด้านทางเฟซบุ๊กเพจหมอลำเสียงวิหคก็ได้เผยข่าวอิงดาว ดุจดาริกาเสียชีวิตระบุว่าขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของอิงดาว ดุจดาริกาหมอลำเสียงวิหค เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ทางด้านเจ้าของบ้านที่จัดงานเลี้ยงเล่าย้อนเหตุการณ์ระบุว่าเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ที่ผ่านมาจัดงานวันเกิดย้อนหลังที่บ้านและเชิญหมอลำมาหลายคณะเริ่มจากงานปาร์ตี้ตั้งแต่เช้า ทางด้านของคณะหมอลำเสียงวิหคที่มาร่วมงาน นกพงศกร เดินทางมากับนางเอก แพรวธิดา ก่อนและ อิงดาวดุจดาริกาเดินทางมาสมทบช่วงค่ำเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนงานปาร์ตี้ก็เลิก แล้วพบว่าอิงดาวหายตัวไป ทุกคนก็ออกตามหาทั้งในบ้านนอกบ้านถนนหน้าบ้านและบริเวณโดยรอบแต่ก็หาไม่พบ จนมีน้องคนหนึ่งในคณะหมอลำกระโดดลงสระน้ำ แล้วเท้าของน้องไปสัมผัสโดนร่างของอิงดาวที่อยู่ก้นสระลึกสองเมตรทุกคนจึงรับช่วยตัวอิงดาวขึ้นมา และพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจโทรแจ้งกู้ภัยเร่งส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี แต่ก็ไม่สามารถช่วยยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ทางด้าน เฟซบุ๊กเพจนกพงศกรแฟนคลับได้ออกมาโพสต์แสดงความอาลัยระบุว่า วันก่อนแอดมินเห็นเอื้อยอิงดาวลงจากฮานเป็นสีเมื่อยเมื่อยเลยไปช่วยพยุง กะเลยถามเอื้อยว่า ไหวบ่เอื้อย เอื้อยลาวกะว่า ไหว แต่เอื้อยลาวกะถามกลับว่า ฮูบ่ว่าเฮ็ดไปเพราะอีหยัง คำตอบที่ได้จากเอื้อยเป็นคำตอบที่ประทับใจและทัชใจมากที่สุด คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอื้อยเฮ็ดสุมือนี้เพื่ออ้ายนก เป็นคนที่คิดและทำเพื่อคนอื่นได้ขนาดนี้ ดีใจมากๆที่มีคนแบบเอื้อยเคียงข้างพี่นก เสียใจมากๆที่วันนี้วงต้องเสียบุคลากรดีๆอีกคนไป สุดท้ายนี้ทีมงานแอดมินเพจนกพงศกรแฟนคลับ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนางเอกสาวเสียงพริ้งพราวอิงดาวดาริกาอย่างสุดซึ้งค่ะ ส่วนทางด้าน บอสนุ ผู้จัดการวงหมอลำเสียงวิหกเล่าว่าอิงดาวดุจดาริกา เสียชีวิตจากการตกน้ำในสระงานเลี้ยงเมื่อคืนที่บ้านของแฟนเพลงคนหนึ่งที่สนิทกันมาก โดยสระมีความลึกสองเมตรทราบว่าน้องว่ายน้ำไม่เป็นเหตุเกิดตอนดึกทุกคนช็อกช่วยกันไม่ทัน ตอนนี้ศพน้องอยู่โรงพยาบาลที่อุดรธานีครอบครัวของน้องอิงดาวกำลังมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดเลย เธอมีอายุ สามสิบ ปี